ตกแรงมากเลยตอนนี้ปลูกของได้เลยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ดูคลิปให้กันได้จ้า ทำความรู้จักกันได้เนาะจ้ะเนาะ ทักคุณโสรทันพูดผิด คุณโสรทันก็ออกไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดีนะที่ไม่มีลมเนาะพี่ลำได้สองพันกว่าสองพันกว่าวิวเนาะคลิปลำ แล้วแล้วคลิป อะไรอีกเนาะคลิปหนึ่งก็ได้ ให้พรคุณยายได้ค่ะเด้อ คุณสรทันให้พรคุณยายบอกขอให้ปังๆ ค่ารอผ่านหน้าบ้านเพื่อนหายเนาะค่ะเนาะหายหมดตอนนี้คุณยายทองใสไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ คุณยายทองใสคุณยายทองใสบอกว่ายินดีจ้าเนาะน้องติ๋มตั้งหน้าตั้งตาเล่นอย่างเต็มที่เลยเนาะกะว่าจะอ่าเอาค่าโทรศัพท์คืนนะเดี๋ยวก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดี พี่ก็พูดตามตรงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เราทุกคนนั่นแหละจ้ะเนาะทุกคนเราทำความรู้จักกันได้เนาะจ้ะเนาะเราทำความรู้จักกันได้ คุ้นเคยกันได้นะพรเด้ง <laughs> อย่าหักโหมงานหลาย เออขยันจังเลยเนาะ เพลงเสียงดีเด้กินแล้วจ้าอ๋อจ้ะกินแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องจิ๋มกินข้าวหรือยังได้อะไรกินข้าวเนาะจะได้จะได้ค่าโทรศัพท์คืนเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะเราก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะ สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ แค่นี้ก็ดีมากๆเนาะค่ะเนาะ ไปดูยายทองใสขุดปูมาโอ้ <laughs> คนก็ยังเห็นอยู่ ขอบคุณมากครับคุณ สรทันบอกขอบคุณคุณยายมากนะคะขอบคุณทำหลายหน้าที่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> น้องแมวไปเอาดีทาง อ๋อจ้ะ น้ำก่อนเด้อ <laughs> ได้เลยค่ะเพื่อนได้เลยจ้าขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจที่พี่เห็นแต่น้องมา อ่า ของไลฟ์สดพี่พี่ก็ดีใจเนาะพี่ก็ดีใจ ที่มาให้กำลังใจ บางทีหลังคามันก็เปิงนะพี่ก็ อู้มันเป็นตาย้านเด้เนาะ ลืมชื่อคนบ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะเนาะก็ได้มาได้แวะมาให้กำลังใจ คุณย่าโม คุณย่าโมของเราเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มีสาวเรียนอยู่คนเดียวเนาะจ้ะเนาะสาวเรียนจะได้พักผ่อนเนาะแต่พี่ก็ลงเนาะคำว่าให้กำลังใจพี่เล็กเนาะจะ จำได้อยู่จำได้เนาะค่ะเนาะจำได้แต่จำภาษา แต่จำชื่อไม่ได้เนาะภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ ถ้าได้ดูเนาะค่ะเนาะก็ได้ดูถ้าได้ดู พี่เล็กหรือหน้าเล็ก ไลฟ์สดอย่างดี <laughs> โอ้ ตั้งแต่ขุด เดี๋ยวมันจะเป็นแดง เราให้มันเขียวไว้เนาะ <laughs> มันจะได้เป็นบวก ถ้ามันเป็นแดงมันไม่มีจริงๆแล้วประมาณสิบชั่วโมงจ้าสิบชั่วโมงก็เหนื่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อีกหกชั่วโมงก็ประมาณว่าก็พักเนาะค่ะเนาะพักมั่งอะไรมั่งมันจะทำดีๆให้เนาะ จะได้ประสบความ จะได้ปิดตามปากเนาะจ้ะเนาะจะได้ปิดตามปากก็ขอให้คุณโสรทันพูดผิด คุณโสรทันก็ออกไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดีนะที่ไม่มีลมเนาะพี่คุณมากเด้อคุณประนอมจ๋ายังอยู่ไหมเนาะคุณประนอมจ๋า ยังอยู่ไหมคะอยู่คุยกันก่อนเด้อจ้ะเด้อพักกินน้ำกินท่าก่อนจ้าจ้า สวัสดีจ้าพี่สาวคนสวยสวัสดีน้องเรียนจ้า ขอบคุณค่ะคุณยายทองใสจ๋า คุณโสรทันดวงสะอาดตอบกับคุณยายทองใสบ่อยๆเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นเพื่อนเนาะ จะได้เห็นเพื่อน อ่ามันอยู่กับเพื่อนเราด้วยเด้คุณยายจ๋าถ้าถ้าเพื่อนเราไปหาเราเนาะจ้ะเนาะ ช่องเรามันยังน้อยเนาะจ้ะเพื่อนเนาะ มันก็อยู่กับคนดูนั่นแหละจ้ะถ้าคนดูให้จบเนาะ ดูคลิปให้จบดูดูโฆษณาให้จบใจตลอด แต่อ่านภาษา แต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกขอบคุณได้หลายจ้าที่มาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะน้องประดังเนาะน้องสาวเนาะ วันนี้พี่ไม่ได้ไปเนาะค่ะเนาะพี่ไม่ได้ไปดูไลฟ์สด เดี๋ยวจะขาดการลงคลิป <laughs> เดี๋ยวไม่ประติดประต่อกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ประมาณว่าก็จะไม่ มันจะไม่เป็นบวกเนาะ เต้นจังเลยค่ะ ชั่วโมงยี่สิบค่ะพี่อ๋อจ้ะ เดี๋ยวก็ไปทำนั่นทำนี่เนาะจ้ะขยันจังเลย ตอนนี้ก็ <laughs> ไปทำฟาร์มไก่อีกเนาะจ้ะเนาะ ชื่อปันก็เราไปถ้าเราไม่ไปทุกวันเนาะเราก็ไปเด้งเนาะวันไหนที่เรา ไม่เห็นเพื่อนเลยนะจากที่เราไม่เคยเห็นเพื่อนมา อ้าวเดี๋ยวหน้าตั้งตาเล่นอย่างเต็มที่เลยเนาะกะว่าจะอ่าเอาค่าโทรศัพท์คืนนะเดี๋ยวก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว พี่ก็ พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นเนาะพี่ก็คิดว่าสาวเรียนน่ะ เป็นเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ส่งคลิปเลี้ยว คลิปสั้นเนาะจ้ะเนาะส่งคลิปสั้น แต่สาวเรียนก็มีปฏิบ่อยๆเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นเพื่อนเนาะ จะได้เห็นเพื่อน อ่ามันอยู่กับเพื่อนเราด้วยเด้คุณยายจ๋าถ้าถ้าเพื่อนเราไปหาเราเนาะจะทำเนาะแต่เขาทำเขาทำเป็นโอเนาะเขาเรียกว่าโอทำโอแทนนะมีสามกะเลยเมื่อก่อน <laughs> อิเล็กทรอนิกส์เพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า คุณมากเด้อคุณประนอมจ๋ายังอยู่ไหมเนาะคุณประนอมจ๋า ยังอยู่ไหมคะอยู่คุยกันก่อนเด้อจ้ะเด้อพักกินน้ำกินท่าก่อนจ้าหนัก ตกแบบน้ำเต็มบิ่งนาเลยน่ะ น้ำเต็มนาเลยเนาะค่ะเนาะน้ำเต็มนาเลยของไร่สดของป้าตุอยู่เนาะป้าตุสุมาลัยยังไม่เห็นแล้วก็ น้องจารุวรรณ ก็ยังไม่เห็น แล้วก็แล้วก็น้องสวัสดีค่ะน้องเก๋จ้าสวัสดีค่ะคุณยายทองใสจ้า ขอบคุณในหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะยังเนาะน้องสาวเนาะ วันนี้พี่ไม่ได้ไปเนาะค่ะเนาะพี่ไม่ได้ไปดูไลฟ์สด ได้ผ่าน stream ด้วยเนาะ คลิปตรงที่คุณคิดอะไรอยู่แหละส่งภาพนิ่งตอนเช้าๆแต่พี่ก็เราไปถ้าเราไม่ไปทุกวันเนาะเราก็ไปเด้งเนาะวันไหนที่เราไม่เห็นเพื่อนเลยนะจากที่เราไม่เคยเห็นเพื่อนมาอ้าวเดี๋ยวทองใสตอบกับ น้องติ๋มสวัสดีทักทายค่ะคุณพี่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายค่ะคุณ สามคลิปสี่คลิปนี่เลยจ้ะ ส่งคลิปยาวแล้วเราก็ไปส่งคลิปเรียววันละสองสามคลิป ว่าเนาะโทรศัพท์โดนยางรัดก็เลยแบบ โอ้ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็นะเดี๋ยวก็ได้คืนแล้วอะไรประมาณนี้นะก็เลยซื้อโทรศัพท์ใหม่อู้เดี๋ยวก็ไปทำนั่นทำนี่เนาะจ้ะขยันจังเลย ตอนนี้ก็ <laughs> ไปทำฟาร์มไก่อีกเนาะจ้ะเนาะ ชื่อปันขอบคุณค่ะไปหากินข้าวได้เนาะคุณยายเนาะ อ่า ทักทายสวัสดีค่ะคุณยายเนาะน้องติ๋มบอกออก ขอโทษหลายๆเอออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะจ๊ะเนาะ แล้วเนาะค่ะเนาะดึกแล้วก็คงจะกินแล้วแหละ พี่พี่ไลฟ์สดได้กี่ชั่วโมงแล้วไม่รู้เนาะพี่ไม่เนาะ จะได้อาบน้ำพักผ่อน <laughs> พักผ่อนกายยาแล้วจ้ะเนาะ คุณยายทองใสค่ะขอบคุณนะคะน้องสาวเรียนจ๋าขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณมากฝนไม่ตกเนาะแรงแรง ยังแรงอยู่ขอให้ฝนไปตกนะจ๊ะเนาะ ขอให้ฝนไปตกจะได้ไม่รดต้นไม้เนาะจะได้ไม่รดต้นไม้ยากลำบาก รายได้เข้ามาเด้ถ้ามันเป็นบวกส่วนมากมันจะมีรายได้เข้ามาเนาะ มันจะมีเหรียญได้ มันก็ยังดีเนาะจะเนาะผ่าน ผ่านแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สด มาส่งกำลังใจจ้า คุณสรทันสบายดีบอเนาะค่ะเนาะคุณสรทันบอกสบายดีบอ ผมใช้วิธีเว้นแต่ไม่รู้เข้าดูแบบไหนเนาะดูไม่เป็นเนาะ ดู YouTube ไม่ค่อยเป็น จักจักน้องเมียวจะได้รับไหมใช่ค่ะเนาะประมาณว่าใช่ว่าเขาดันเรานั่นแหละจ้ะเขาดันให้เราไปเจอคนใหม่ๆช่องช่องของเราจะได้ตุดปังปังเด็กคลิปคุณยายทองใสนะอย่างปังเด็กอ่าคลิปอันร้องเพลงนะ <laughs> คุณโสรทัน จ้า สวัสดีจ้าพี่สาวคนสวยสวัสดีน้องเรียนจ้า ระบบเป็นหน้าที่เนาะจะเนาะ เป็นหน้าที่ถ้าเราหยุดก็ไม่มีคนแทนเรา สวัสดีค่ะ ลืมชื่อคนบ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะเนาะก็ได้มา